เที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้เขาเหยียบ ตายขอให้ตายหน้าพุ่นคนได้ย่องดอกมหารครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็นึงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ขาประจำทั้งอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นของเฮาครับพี่น้องครับที่ความอนุเคราะห์เมตตาสงสารโทรมาสั่งปิดแม่ลูกสองคมครับได้กันบ่หลายขายกันบ่แพงครับหอยซี่สวัสดี FC นะครับ นี่ครับวันนี้หอยซี่บ่ได้ไปโรงเรียนวันครูก็เลยมาทำงานครับพี่น้องครับนี่ครับกำลังสินำส่งครับอันนี้ก็ เที่ยวที่สองของหำหวานและเที่ยวที่สามของคอกเฮาครับ เพราะว่าเที่ยวแรกผมไปบุรีรัมย์ เที่ยวสอง เสียสมบูรณ์คนทรงกะ ไปอำเภอดอนจานกาฬสินธุ์อันนี้เที่ยวสามครับไปอำเภอเมืองขอนแก่นครับนี่ครับรถด่วน บ่ด่วนบ่สิ่งแต่ว่าวิ่งจับเวลาได้ครับพี่น้องครับกำไร กับบ่ได้หลายครับซื้อกันบ่หลายขายกันบ่แพงกำไรหลักสิบหลักร้อย พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน ยามผมลงขายงัวกะกราบขอเมตตาความสงสารจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับให้เมตตาสงสารหำหวานน้ำเนี่ยครับสมหวานหำหวานก็รับจ้างกินทุกบาทย่างเนาะครับพี่น้องครับเงินบาทเงินสิบเงินร้อยเนี่ยมันมีค่ามากๆเลยครับสำหรับ ชีวิตครอบครัวของแอดมินหำหวานพระรานชัยครับพี่น้องครับให้เมตตาสงสารผมน้ำเด้อครับทุกบาทย่างถ้าบ่มี FC คอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจคอยอุดหนุนซื้องัวนำลูกนำหลานนี่ ลูกหลานก็บ่รู้จักสิหันหน้าไปพึ่งไผแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่า ลูกหลานก็บ่มีงานประจำอย่างอื่นนอกจากรับจ้างขายงัวให้เฒ่าแก่รับจ้างส่งงัวให้เฒ่าแก่พอได้สิบได้หามาจุนเจือครอบครัวครับพี่น้องครับนี่ครับจบไปส่ำนี้นะครับคลิปนี้ครับขอกราบเมตตาความสงสารทุกๆท่านครับสวัสดีครับ